บ้านพักสยองขวัญ เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องของความเชื่อ เรื่องลี้ลับ โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน ดิฉันอายุ สามสิบสอง ปี ทำงานเป็นพนักงานขายเครื่องสำอางยี่ห้อหนึ่ง ดิฉันมีโอกาสได้ไปทำงานต่างจังหวัดบ่อยๆ แต่ละจังหวัดที่ไปทำงานนั้น เราจะต้องพักเป็นเวลาหลายวัน ซึ่งที่พักแต่ละที่นั้นมีทั้งดีและไม่ดี แต่มีสถานที่หนึ่งนั้นทำให้ดิฉันลืมมันไม่ลง เป็นสถานที่ที่ทำให้จำมันมาถึงทุกวันนี้ ดิฉันกับกลุ่มของเราได้รับมอบหมายให้ไปประชาสัมพันธ์สินค้าที่จังหวัดหนึ่งในภาคอีสาน เป็นเวลาสามวัน ดิฉันได้ให้น้องในกลุ่มหาสถานที่พักเหมือนเคย แต่รอบนี้หาที่พักยากเป็นพิเศษ เพราะเป็นช่วงเทศกาล หาเท่าไหร่ก็ไม่ได้สักที จนมาเจอที่หนึ่ง เป็นที่พักที่ห่างจากตัวอำเภอเมืองพอสมควร ที่พักชั้นล่างเป็นปูน ข้างบนชั้นสองเป็นไม้ ดูรวมๆแล้วโอเค เราจึงตัดสินใจพักกันที่นี่ ดิฉันไม่คิดเลยว่าการตัดสินใจครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่พลาดที่สุดในชีวิต ก่อนการเดินทางทุกครั้ง เราจะรวมกลุ่มกันไปทำบุญกัน เพื่อเป็นสิริมงคลในการเดินทาง เราเลือกไปทำบุญที่วัดหนึ่งย่านฝั่งธนบุรี ซึ่งเป็นวัดประจำที่เราทำบุญกันก่อนเดินทาง เราเตรียมสังฆทาน ดอกไม้ สิ่งของอื่นๆไปถวายพระ ก่อนจะกลับจากวัดนั้น พระท่านได้ทักว่า รอบนี้พวกเองคงกลับมาไม่ครบทุกคนนะ แล้วแต่บุญวาสนา พวกเราหันหน้ามองกัน พี่คนในกลุ่มเลยถามพระว่า มีอะไรหรือเปล่าหลวงพ่อ หลวงพ่อมองหน้าแต่ไม่ได้พูดอะไร หลวงพ่อได้หยิบขันพรมน้ำมนต์มาพรมให้กลุ่มเรา แล้วก็พูดขึ้นว่า อาตมาเป็นพระ พูดอะไรมากไม่ได้หรอก แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมของแต่ละคน ในเวลานั้นพวกเราไม่ได้คิดอะไรเลย ยังแซวคนในกลุ่มว่า สงสัยพี่ในกลุ่มจะได้เมียเป็นคนอีสาน คงไม่กลับมาทำงานแล้วล่ะ เราพูดคุยกันไปอย่างสนุกสนาน พอดิฉันกลับมาถึงบ้าน เตรียมเสื้อผ้าของใช้ต่างๆลงกระเป๋า เพื่อการเดินทางวันพรุ่งนี้ ในช่วงเวลาที่ดิฉันกำลังจะนอน รู้สึกกำลังครึ่งหลับครึ่งตื่นนั้น ไม่รู้ว่าฝันหรือเปล่า ดิฉันเห็นภาพของยายของดิฉันมาบอกว่า อย่าไปเลย พร้อมกับดึงมือของดิฉันไม่ให้ขึ้นรถตู้ พอพูดจบนั้นดิฉันก็สะดุ้งตื่น รู้สึกเจ็บข้อมือ รู้สึกปวดปวด ดิฉันงงว่ามันคือความฝันหรือคิดมากไปเอง เพราะปกติดิฉันไม่เชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว ดิฉันพยายามไม่คิดอะไร พอถึงตอนเช้าก่อนออกจากบ้าน ดิฉันเห็นรูปกลุ่มเราที่ถ่ายด้วยกันหล่นพื้น กระจกแตกกระจาย แต่ด้วยรถตู้มารอรับที่หน้าบ้านแล้ว เลยตะโกนบอกแม่ เก็บให้ด้วย เพื่อนมารอรับแล้ว ดิฉันรีบเอาเครื่องใช้สัมภาระต่างๆ ขึ้นรถเดินทางทันที ขณะที่รถออก ดิฉันมองกลับไปที่บ้าน เห็นคุณยายมายืนอยู่หน้าบ้าน ดิฉันตกใจมาก รู้สึกหน้ามืด ตอนนั้นกังวลใจ รู้สึกไม่ค่อยดีกับการเดินทางครั้งนี้ เหมือนมีลางบอกเหตุอะไรสักอย่าง แต่ก็ไม่ได้สนใจ พยายามคิดจะรีบทำงานให้เสร็จแล้วรีบกลับบ้าน ก่อนที่จะถึงตัวเมือง ฟ้าก็เริ่มมืดลงทุกที เพื่อนๆต่างพากันนอนพักผ่อน ดิฉันก็เล่นโทรศัพท์มือถือไปเรื่อยเปื่อย แต่รถก็ค่อยๆหยุดลง ข้างหน้าได้เกิดอุบัติเหตุขึ้น รถติดยาว และรถของเราก็ได้ขับผ่าน ได้เห็นอุบัติเหตุรถเก๋งกับรถมอเตอร์ไซค์ชนกัน คนขับรถมอเตอร์ไซค์โดนรถที่ขับตามมาเหยียบซ้ำ เหยียบไปครึ่งศีรษะ สมองไหล เป็นภาพที่สยดสยองมาก แต่ที่ผิดสังเกตไปกว่านั้น เราเห็นคนยืนใต้ต้นไม้กำลังมองมาที่อุบัติเหตุ คนที่มองมาเหมือนคนขับรถมอเตอร์ไซค์มาก เราคิดว่าคงใช่แล้วล่ะ ตอนนั้นเราไม่กล้าบอกใครว่าเราเห็น ทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ข่มตาให้หลับ ในที่สุดรถก็เข้ามาถึงตัวเมือง เราได้แวะซื้อของกันข้างทาง เพื่อนๆก็เห็นดิฉันทำหน้าไม่ดีไม่สบายใจ ก็เลยพากันถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ดิฉันก็เลยบอกไม่มีอะไรหรอก ปวดหัวนิดหน่อย ไม่อยากทำให้เพื่อนไม่สบายใจ ในขณะนั้นเอง ดิฉันได้เห็นเหมือนพี่น้องแฝดในกลุ่มทั้งสองคน ไม่มีศีรษะ ดิฉันตกใจทรุดลงไปกับพื้น ตกใจกับภาพที่ได้เห็น ดิฉันเริ่มรู้สึกไม่ดี เลยขอไปนอนพักบนรถตู้ก่อน ทุกคนรีบซื้อของแล้วขึ้นรถตู้ เพราะเริ่มรู้สึกไม่ดีกันแล้ว ในขณะที่กำลังขับไปที่พักนั้น ก็ได้คุยกันว่าเกิดอะไรขึ้น ลุงคนขับรถตู้ก็บอกว่า รู้สึกไม่ดีตั้งแต่ขับเข้าจังหวัดแล้ว เหมือนมีอะไรสักอย่าง ลุงคนขับรถตู้เหมือนเป็นคนมีเซนส์เรื่องพวกนี้ เราเลยคุยกันว่ากลับกันก่อนไหม หลังเทศกาลค่อยมาทำงานใหม่ แต่พี่หัวหน้าก็บอกว่ามาขนาดนี้แล้วจะกลับทำไม อีกอย่างก็ใกล้ถึงที่พักแล้วด้วย หัวหน้ายังบอกอีกว่า วันนี้คงนั่งรถเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว กลับที่พักไปพักกันก่อน พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน สรุปเราจึงเดินทางกันต่อ ทางเข้าที่พักของเรานั้นสองข้างทางมืดมาก แล้วไม่มีบ้านคนอยู่แถวนั้นเลย บ้านที่เราพักอยู่ในซอยเปลี่ยว เรามาตามบ้านพักตามแผนที่ แต่หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ มันก็ดึกมากแล้วด้วย เพื่อนทุกคนภายในกลุ่มก็กังวลกัน จนมาเจอบ้านหลังหนึ่ง เราเลยจอดถามทางว่าที่พักของเรานั้นไปทางนั้น ในขณะที่เราบอกชื่อที่พัก นั้นชาวบ้านก็ทำสีหน้าแปลกๆ แล้วเอามือชี้ไปทางซ้าย บอกเลยสามแยกไปก่อน บ้านพักอยู่ในซอยขวามือ และเราก็ขับตามที่ชาวบ้านบอกไป พวกเราทั้งหมดก็ตกใจกันหมด เมื่อกี้เราก็ผ่านตรงนี้มาแล้ว ทำไมไม่เจอ น้องในกลุ่มเริ่มสีหน้าไม่ดี เหมือนจะร้องไห้ บอกพี่หัวหน้า หนูไม่อยากพักที่นี่แล้ว รู้สึกไม่ดี แต่หัวหน้าก็ยืนยันคำเดิมว่า เรามาถึงที่นี่แล้ว เราคงต้องเข้าพักแล้ว รถตู้ก็ได้มาจอดหน้าบ้าน เราก็พากันยกของลงจากรถเพื่อเข้าไปเก็บในบ้าน ขณะที่เดินเข้าบ้าน เราสังเกตได้ว่า บ้านนี้เพิ่งถูกตัดหญ้าทำความสะอาด เหมือนไม่มีคนมาอยู่ที่นี่นานแล้ว เราก็จัดแจงแยกย้ายกันพักผ่อน เวลานั้นไม่คิดอะไรแล้ว เหนื่อย อยากพักผ่อนมากกว่า บ้านมีทั้งหมด สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ มีห้องครัว ห้องนั่งเล่น ห้องนอนจะอยู่ข้างบนทั้งสามห้อง ใช้ได้สองห้อง อีกห้องเจ้าของบ้านบอกไว้ ห้องนี้เป็นห้องเก็บอุปกรณ์ต่างๆ เจ้าของบ้านได้ล็อกกุญแจห้องไว้ ห้องที่เราพักอยู่บนชั้นสองติดกับห้องที่ล็อกกุญแจไว้ ส่วนฝั่งตรงข้ามเป็นห้องของพี่น้องฝาแฝด พวกหนุ่มๆนอนข้างล่างกัน ทุกคนก็แยกย้ายกันพักผ่อนปกติ เราก็อาบน้ำนอน เพราะพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าเพื่อเข้าไปทำงานในตัวเมือง ในขณะที่นอนอยู่นั้น เราได้ยินเสียงเหมือนได้ยินเสียงคนเดินอยู่ที่ห้องข้างๆ คนลากอะไรสักอย่าง ดิฉันคิดว่าคงโดนหลอกแล้ว เลยพูดในใจบอกว่า พรุ่งนี้ตอนกลับมาจะซื้อน้ำซื้อดอกไม้มาถวายให้ ผ่านไปสักพักเสียงเดินก็ค่อยๆหายไป ขณะที่นอนคลิ้มๆ ดิฉันรู้สึกเจ็บที่หน้าอก เหมือนมีคนมาเหยียบ พยายามจะขยับตัวแต่ก็ขยับไม่ได้ ดิฉันจะกลั้นใจฝืนลืมตาขึ้นมา เห็นผู้หญิงใส่ชุดดำนั่งยองๆอยู่บนหน้าอก คือตอนนั้นไม่ไหวแล้ว น้ำตาไหล สวดมนต์ต่างๆให้เขาไป อย่ามายุ่งกับดิฉัน แต่เขาก็ไม่ไป เขาก็นั่งโยกตัวอยู่บนหน้าอก แล้วก็พูดพึมพำ จากนั้นเราก็หมดสติไป มารู้สึกอีกทีได้ยินเสียงเคาะประตู ดิฉันเลยรีบลุกไปเปิดประตูห้อง เห็นน้องผู้หญิงที่นอนกับดิฉัน ดิฉันรีบเข้ากอดน้องทันที ดิฉันร้องไห้ อยากจะกลับบ้าน พอเราทำอะไรเสร็จ เราก็รีบลงมาข้างล่างมาคุยกัน เราก็เล่าว่าเราเจออะไรบ้าง พอเราเล่าเสร็จ พี่หัวหน้าที่นอนข้างล่างก็บอกว่าเมื่อคืน นอนนอนอยู่มองไปที่ข้างบน เหมือนเห็นคนมองลงมาที่ข้างล่าง ตาสีแดงกล่ำ พี่หัวหน้าเขานอนที่ห้องนั่งเล่น ซึ่งห้องนั่งเล่นอยู่ตรงกับห้องที่เจ้าของบ้านล็อกห้องไว้ แล้วบนชั้นสองจะเป็นไม้ พี่เขามองทะลุช่องไม้ขึ้นไป ทุกคนต่างพากันตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น มีอะไรอยู่ที่ห้องนั้นหรือเปล่า เราเลยถามฝาแฝดว่าเจออะไรไหม นางก็บอกไม่เจอ หลับสบายดี ลุงคนขับรถตู้ได้เอาเศษหนังบางอย่างให้ดู ในเศษหนังอันนั้นเขียนเป็นอักขระ ลุงบอกเป็นภาษาเขมร ลุงเจอมันหลังบ้าน พี่หัวหน้าก็บอกว่า งั้นเดี๋ยววันนี้เราไปทำงานกันก่อน เสร็จแล้วรีบไปวัดกัน หลังจากที่เราเคลียร์งานเสร็จ ก็รีบไปวัดกัน เล่าเรื่องทั้งหมดให้หลวงพ่อฟัง หลวงพ่อทำสีหน้าตกใจ แล้วบอกว่า รู้ไหมเขาตามพวกเอ็งมาจากบ้าน ยังนั่งรอพวกเอ็งอยู่ในรถ ทุกคนพากันเครียดหนักใจ เลยถามว่าหลวงพ่อมีวิธีไหม หลวงพ่อเลยบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยเท่าที่ช่วยได้แล้วกัน หลวงพ่อได้น้ำมนต์ไปพรมทั่วรถ ก่อนกลับได้แจกสายสิญจน์คนละอัน แล้วบอกว่าขอให้มีสติ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด หลังจากที่เรากำลังจะกลับ ลุงคนขับรถตู้ได้บอกว่าเขามีญาติที่รู้จักกับพ่อหมอ เขาบอกว่าอยู่จังหวัดนี้ ถ้าเราอยากไปเดี๋ยวเขาจะโทรไปถามทางให้ ทุกคนพากันตกลง เดินทางไปหาพ่อหมอ พอเดินทางไปถึงบ้านพ่อหมอนั้น สุนัขได้พากันหอนตลอดทางเข้าบ้านพ่อหมอ พอถึงบ้านพ่อหมอแล้ว ได้มีหญิงชราแก่ๆคนหนึ่งเดินมารับ หญิงชราคนนี้ได้แต่งตัวชุดสีขาว เหมือนคนถือศีล หญิงชราคนนี้ได้บอกพ่อหมอว่า พ่อหมอรออยู่ในเรือน รีบเข้าไปหาเขา ดิฉันสังเกตได้ว่าหญิงชราคนนั้นได้แต่มองรถตู้ทำสีหน้ากังวลอย่างชัดเจน เมื่อเราได้ขึ้นบ้านไปพบพ่อหมอ ในห้องของพ่อหมอมีโต๊ะพระเครื่องชุดใหญ่ แล้วก็มีหุ่นแปลกๆ ดูท่าทางน่ากลัว บรรยากาศทำให้ขนลุก หมอเป็นผู้ชายน่าจะอายุ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปี พ่อหมอได้พูดขึ้นว่า พวกเอ็งรู้อยู่เปล่า